สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายจะมาอัปเดตดินนะคะที่ได้ปรุงได้หมักอยู่ในล้อยางนะเนี่ยค่ะก็ ดินที่ต่ายหมักตัวนี้นะคะเป็นดินเก่าค่ะที่ค้างอยู่ในล้อยางวงนี้แหละค่ะทุกคนเคยปลูกพืชผักมาแล้วหลายครั้งนะคะ 3-4 ครั้งต่ายก็เลยทำการปรุงดินใหม่นะแล้วตอนที่ต่ายยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยปรากฏว่าวัชพืชเขาก็ขึ้นเต็มค่ะพวกหญ้านะพวกวัชพืชต้นเล็กๆอะค่ะเกิดขึ้นต่ายก็ถอนวัชพืชทั้งหมดที่อยู่ในล้อยางแล้วก็กลบลงไปในนี้เลยค่ะพอกลบลงไปแต่ก็โรยด้วยปุ๋ยคอกคือใช้เพียง2อย่างนะทุกคนไม่ได้ใช้พวก แกลบหรือว่ากาบมะพร้าวสับใดๆเลยนะก็มีแค่พวกเศษหญ้าแล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะเนี่ยค่ะพอกลบไปแล้วนะคะต่ายก็ทิ้งระยะไว้ประมาณ ตัวนี้นานหน่อยน่าจะเกือบๆ1เดือนเลยนะคะก็คือนานเลยนะ นี่ค่ะเราจะพามาดูวันนี้มีการราดรดด้วยจุลินทรีย์เป็นประจำนะคะต้องบอกก่อนนะราดรดด้วยจุลินทรีย์เนี่ยวันเว้นวันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพามาดูมาขุดดูนะคะว่า พวกเศษวัชพืชเนี่ยย่อยหมดหรือยัง ขุดเท่านี้ก็คือไม่เจอแล้วนะ นี่ค่ะ ดินดีมากเลยค่ะทุกคน นี่พวกเปลือกไข่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นเศษเปลือกไข่ค้างเก่านะคะที่ต่ายเคยใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ยังมีอยู่ค่ะ ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ย วัชพืชย่อยหมดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ คลุกเคล้ากับดินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะคะ ดีเลยทีเดียวค่ะต่ายมีการราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง EM แล้วก็พวกน้ำหมักต่างๆที่มีค่ะสลับสลับกันไปค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่าดินมีธาตุอาหารดีเลยนะ ไม่ยากเลยนะคะวิธีการปรุงดินนะคะ ดินเก่าที่แข็งๆก็ทำได้นะมีบางคนส่งคำถามมาหาต่ายค่ะว่าถ้าดินเหนียวจะปรุงดินยังไงนะคะถ้าดินมีความเหนียวอะค่ะ วิธีการในการแก้ปัญหาเรื่องดินเหนียวเลยนะคะก็คือพยายามบี้เขานะคะพยายามบี้ดินเหนียวอะแตกให้เขาแตกออกจากกันให้ได้มากที่สุดแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุคลุกเคล้าลงไปนะคะอินทรีย์วัตถุเนี่ยต้องใส่ให้เยอะหน่อยทั้งใบไม้แห้งปุ๋ยคอกแกลบนะคะขุยมะพร้าวอย่างเงี้ยแล้วก็ขี้เถ้าถ่านนะคะ ใส่ไปเลยนะคะทุกคน ถ้าเป็นดินเหนียวเนี่ยต้องใส่อินทรีย์วัตถุให้เยอะค่ะ วันนี้มาอัปเดตดินให้ดูนะคะดินของเราพร้อมแล้วนะคะสำหรับการปลูกพืชผักเดี๋ยวต่ายก็จะปลูกเลยค่ะทุกคนวันนี้จะปลูกเป็นผักบุ้งนะคะ พืชง่ายๆผักสุดคลาสสิกของเรานะคะ ผักบุ้งเนี่ยเราปลูกโดยการใช้เมล็ดนะวันนี้ต่ายจะปลูกโดยการหว่านเมล็ดค่ะ โรยไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดผักบุ้ง เราก็หว่านไปเลยค่ะ โรยไปเลย เรียบร้อยค่ะ เท่านี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็หาพวกเศษหญ้าแห้งนะคะ หรือว่าฟางก็ได้นะ ฟางข้าวอะค่ะ มาคลุมหน้าแปลงไว้นะคะ เพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ป้องกันไม่ให้เมล็ดผักบุ้งเขากระเด็นกระดอนออกนอกแปลงด้วยค่ะ ต่ายใช้เป็นเศษหญ้าแห้งค่ะทุกคน ยังไม่มีฟางนะคะ ใช้เศษหญ้าแห้ง ก็เป็นพวกหญ้าที่เราถอนออกจากสวนของเราอะค่ะ เวลาทำผักทำแปลงผักเนาะ มันก็จะมีพวกวัชพืชเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ ถอนหญ้าถอนอะไรต่ายไม่ได้ทิ้งเลย ก็เก็บใส่ถุงไว้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาปลูกพืชปลูกผักก็เอามาคลุมหน้าดินแบบนี้ คลุมบางๆก็พอค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำได้เลย จะรดด้วยน้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าผสมกับจุลินทรีย์ที่เพื่อนๆมีก็ได้นะคะ วันนี้ต่ายก็ราดรดด้วยน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ทุกคนก็รดลงไปเลยค่ะ รดให้ชุ่มนะคะ เราหว่านเมล็ดครั้งแรกรดให้ชุ่มเลยค่ะ ผักบุ้งเป็นพืชที่ปลูกง่ายค่ะ ประมาณ 19-20 วันนะคะ ก็ได้กินแล้วหลังจากที่เราเริ่มหว่านเมล็ดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ต่ายมาอัปเดตดินนะคะ ที่หมักในล้อยางนะ วิธีการหมักเนี่ยก็ใช้เพียง2อย่างค่ะ หญ้าแห้งแล้วก็ปุ๋ยคอกเท่านั้นเองนะคะ ราดรดด้วยจุลินทรีย์ค่ะ เนี่ยค่ะ ดินของเราก็อุดมสมบูรณ์ปลูกพืชปลูกผักได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้เรามาดูดินที่เราหมักไว้กันค่ะ เป็นดินที่ ปรุงหมักนะคะ ในกะละมังนะคะ นี่ ผ่านไปแล้วนะคะ ประมาณเกิน1สัปดาห์ค่ะทุกคน นี่ 8-9 วันค่ะ ดินของเรานะคะ ได้ที่แล้ว นำไปใช้งานได้เลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องตากแดดนะ นี่ค่ะ ก่อนปลูกพืชปลูกผักนะคะ ต่ายจะปรุงดิน ต่ายจะหมักดินก่อนนะ 90% เลยนะคะ ที่ต่ายหมักดินก่อนใช้อยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ บางคนนะคะ คลุมไว้ก็จะมีพวกวัชพืชเกิดขึ้นนะ เนี่ยแบบเนี้ย ต้นเดียวเล็กๆ หรือบางคนเกิดหลายต้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ นั่นหมายความว่าความชื้นเราเนี่ยได้ที่นะ ก็จะมีพวกวัชพืชเล็กๆเกิดขึ้นนะคะ เราก็ถอนออกนะ นี่เอาไปใช้ได้เลยนะ ทุกคน เอาไปใส่กระถางนะคะ แล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ เราหมักครบเวลาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดินที่พร้อมไปด้วยธาตุอาหารนะ ธาตุหลักธาตุรองครบค่ะ ถึงแม้ว่าครั้งไหนที่ต่ายจะหมักดินในล้อยางหรือว่าในแปลงนะ อาจจะมีวัสดุอุปกรณ์ไม่ครบขนาดนี้ ไม่มีอินทรีย์วัตถุครบขนาดนี้ แต่ต่ายก็จะทำการหมักอยู่เรื่อยเลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ต่ายได้ทำการหมักในแปลงปลูกนะ ก็จะใส่ใบไม้ลงไป ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เป็นพวกใบไม้แห้งกับปุ๋ยคอก แล้วก็จะราดรสด้วยพวกจุลินทรีย์อยู่แล้วนะคะ นั้นก็จะเป็นการหมักแบบง่ายๆค่ะทุกคน จะไม่ได้ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราได้ธาตุอาหาร สมบูรณ์เหมือนกันค่ะ เรามีการราดรสด้วยจุลินทรีย์ค่ะ แล้วก็พวกธาตุอาหารเหล่านี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มทีหลังได้ค่ะ ใครที่ปลูกไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้หมักดินนะ เราเพิ่มธาตุอาหารไปตามทีหลังได้นะ ไม่ต้องกังวลค่ะ วันนี้ต่ายพาทุกคนมาอัปเดตนะ นี่ดินที่ปรุงเองนะคะ ดูเลยค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะ ธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรองครบถ้วนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตอนที่ต่ายใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ ต่ายไม่ได้แช่น้ำก่อน ก็เอามาหมักเลยนะ เขาก็จะทำการหมัก อยู่ในนี้เลยค่ะ ปุ๋ยคอกที่นำมาหมักนะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกแห้งนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะ เขาก็จะหมักอยู่ในตัวพร้อมกันกับพวกดิน พร้อมกันกับ วัตถุดิบอย่างอื่นนะคะ อินทรีย์วัตถุอย่างอื่นไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ใครที่สงสัยนะคะว่าเอ๊ะตัวกาบมะพร้าวสับเนี่ยเราต้องแช่น้ำก่อนไหม แต่ไม่ได้แช่นะ เวลาหมักดินเนี่ย ก็คือเอามาหมักอยู่ในนี้เลย ใช้แบบที่ไม่แช่น้ำนะคะ เอามาหมักให้เขาเกิดกระบวนการกันในกะละมังใบนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะว่าดินที่หมักเองเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ได้ธาตุอาหารครบค่ะ พร้อมนำไปใช้ได้เลย ไม่ต้องตากแดดค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ